โอ้ยพี่น้องเอ้ยอัน มูเจ้าเห็นคลิปก่อนหน้านี้ป่ะที่นั่งรถอันมาจากโอมาน จากร้านมา ขึ้นหนังอินเดียเลยพี่น้องจ๋า มูเจ้าหูบอกว่าตัวข่อยอันออกจากร้านจักโมงออกจากบ้านกี่โมง ออกจากบ้านบ่าย 2:30มาถึงสนามบิน สองทุ่มครึ่งไหมพี่น้องเออ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีจ้า
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
พี่น้องจ๋ามาฮอดจอดถึงแล้วประเทศไทยบ้านเฮาอันนี้ก็มาถึงจังหวัดจันทบุรีเรียบร้อยแล้ว เมนูแรกของเฮาได้หยังกินเธอเป็นส้มตำปูปลาร้านะครับพี่น้องเซปูอันเซปูสมัยได้ปูจืด ซื้อมาไม่ได้ทำเอง <laughs> มากินโอ้ยน้ำลายแตกสิบอกยังก็บ่ได้เครื่องเคียงเต็มแล้วพี่น้องจ๋ามีอันหมูย่อทั้งต้มทั้งทอด แหนมหมู กากหมูแต่หมักกระถินอ่อนเก็บข้างทาง
ข้าวสวย
<coughs> คอยกินส้มตำยังไงพี่น้องโอ้ย มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง คลิปแรกบ้านเฮาเนี่ย
มาจ้ากินข้าวด้วยกันนะจ้า
บ่บ้านมากอะหอดกระสลบสไลด์พี่น้องจ้าเอ้ยนั่งรถนั่งเครื่องมากอะ เมื่อยแอแหละเนาะ บ่มีเหียมีแห้งเลยสลบสไลด์พึ่งฟื้น มื้อนี้ได้คลิปส้มตำแซ่บๆเป็นเมนูแรกนี่พี่น้อง
ตำปูแซ่บแหม
ตำปูแซ่บแหมพี่น้อง เฮ้ยปูเข้ามาได้ยังไงปู
แซ่บ
น้ำลายแตก
อยากจังหัวทัน
เป็นตำถาดแล้วกัน ตำถาดเครื่องแน่นๆ เปิดมะนาวทิ้งกัน
ครับ
ได้ปะ
ครับ โอ้ย ฉันหัก
มาหักฉันบักพริกกันนะ
ครับน้ำมันเยอะๆนะ
น้ำมันหลาย กินกับ หมากกระถินอ่อนเข้ากันดี
ว่า ก็ตักแต่พริก
แหนมหมู เส้นหนัง ต้มปัด ต้มผัดปิวเบิร์นดูโทรศัพท์กัน
ว่าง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 
ไม่กระถินอ่อนอ้อไม่กระถิน ปูแซ่บแล้ว จะน่าแซ่บๆไหมเธอ เครื่องเต็มถาดเลย
ของบ้านเราเนาะ เหนื่อยไหม ไม่ได้แจ้งว่างจริงนะ
พอจะพริกดิ
อืม ว่าไง
โทรศัพท์ปิวเหรอ มันผัดแห้งคน ถ้าอยู่หลังบ้านเจ้าของ เมื่อวานลงสนามบินก็ นั่งแท็กซี่ไปบ้านพี่สาว นั่งแท็กซี่ไปบ้านพี่สาวเมื่อวาน ตอนแรกนางบอกจะไปรับใช่ไหมนางบอกตื่นไม่ไหวเพราะนางเลิกงานดึกนะ
อืม
ก็เลยได้นั่งรถแท็กซี่ไปเอง รถเขาก็จอดไปบ้านพี่สาวแหละ คุยกับพี่สาวพักนึงก็ กลับบ้านเลย
อืมครับ
เหงื่อแตกเหงื่อแตก แล้วมันร้อนเธอ แต่ลองข้ามมาไหมสองคน เห็นงอกไปเลย
เอาความโชคดี
จะรับถูกระดับ จะรับว่าฟังข่าวดี
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> เป็นยังบุญยังกุ้นจุดว่าขั้นถึง ใครไม่กินปูอ่ะ ปูอะไร
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งฉันจะไปทำโรงทานวัดเขาช่องลม
อยากไปอยู่นะ ชวนพี่สาวไปไหม
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไง
ไม่ถูกก็ไปได้ไหม ทำขนมจีนหม้อใหญ่ไป
ไม่เราจับ ทำบุญใหญ่เลยไง
มันไม่ถูกเราก็ไปทำหม้อแบบว่าไม่ต้องใหญ่แล้ว
แล้วพี่สาวเธอจะมาไง ขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ยนะ มาเจอกันที่วัดเขาช่องลมเนี่ยนะ
ขับรถมาเดี๋ยว นึกว่าทางผ่านที่ไหนไม่ผ่านนี่หว่า
นี่ผ่านเลย
ต้องไปรับ
ไปรับไปว่าย้อนกลับไปอีก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอัน มูจะเห็นคลิปก่อนหน้านี้ป่ะที่นั่งรถอันมาจากโอมาน จากร้านมา ขึ้นหนังอินเดียเลยพี่น้องจ๋า มูจะโหบอกว่าตัวข่อยอันออกจากร้านจากโมงออกจากบ้านกี่โมง ออกจากบ้านบ่าย 2:30มาถึงสนามบิน สองทุ่มครึ่งไหมพี่น้องเออ เสียวมากเลยนะเสียววอลเช็คอินไม่ทัน มาถึงสนามบินรีบไปที่เช็คอิน ทันอยู่เพียง พอเครื่องออก 4:30นะ ทันพอดี แสดงว่าบอสเรากะเวลา ได้ถูกต้องแล้วเนาะ
ถ้าเราถูกต้องแต่ก็เฉียดฉิวเกินไป เพราะว่าเช็คอิน แล้ว gate ก็ไม่ได้เปิดนานนะ gate เปิดแค่ชั่วโมงเดียว
เหรอ
อืม
รีบเช็คอินรีบเข้าข้างในเสร็จนะ
อืม
แต่มีเวลากินข้าวอยู่
เกตเปิด 3 ทุ่มครึ่ง เพราะเครื่องบินออก4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่งแต่คนก็ยังไปไม่ครบนะ เกือบ5 ทุ่มนะ
อืม คนก็
เพราะคนมาช้ากัน
มาช้ากัน
น่าจะมีคนตกเครื่องอยู่แล้ววันนั้นอ่ะ
เนี่ย
เพราะว่า เขามาโทรเช็คกันแล้วไงข้างในอ่ะ มาโทรเช็คกันนานจะเห็นเลยไหม3-4 คนละ
ดีนะเขารอนะ
แต่ ประมาณ3-4 คนน่าจะตกเครื่องอยู่เพราะว่าเครื่องไม่เต็ม ปกติเขาจะเอาเต็มเครื่อง
เพราะนั้นเครื่องไม่เต็ม
เขาโทรหาลูกค้าวันนั้นอ่ะ เขาโทรไม่ติด
ล่ะ
เขาก็เลยบอกไม่เป็นไรเพราะว่ามันเลทมานานแล้วไง เคยไหม
เอ๊ะ
เคยนะ นานไปเขาที่บนเนี่ย
ไปสิบน
<laughs> หมดแล้วไหม
หมดอีดีเนี่ยหมดแล้วพี่น้อง เราจะเครื่องเคียงไม่หมดส้มตำหมด แซ่บครับพี่น้อง เมนูแรกบ้านเฮาเนี่ย ที่ทำให้หมดเจ้าเบิ่ง อัน กราบขอบพระคุณที่ FC ทุกอันกำลังใจเด้อที่อวยพรให้ทุกคนอัน เดินทางมาฮอดเมืองไทยอย่างปลอดภัยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่ มอบให้ทุกคนสองคนบางคอมเมนต์ก็ยังไม่ได้ตอบเด้อเดี๋ยวสิเราไปกดหัวใจให้พี่น้องคอมเมนต์หลายหลายอวยพรมาแต่ละคลิปขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ยังฮักยังห่วงใยทุกข่อย เลยเลยมาเสมอมาตลอดไปพี่น้อง ดูกันโดนๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะ อัปเดตลงเรื่อยๆว่าภายในเดือนนี้ที่เรามาพักนี่เราทำอะไรบ้างนะครับ ไส้กรอกก็เริ่มสั่งได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มสั่งได้นะครับไส้กรอกอีสาน ลูกค้าที่อยากทานก็ สั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะรับออเดอร์เอามื้อนี้กราบขอบพระคุณหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า